สวัสดีครับ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ KOMNA Channel ครับ คลิปในวันนี้ครับเราจะลองมาจับคู่ต่อสู้กันเล่นๆนะครับ ระหว่างกลุ่มหมวกฟางกับพลเรือเอกนะครับที่มีโอกาสจะต่อสู้กันในอนาคตนะครับ และในตอนนี้เนี่ย เอ็ม วี นะครับเรียกว่าเป็น เอ็ม วี เพลงของ One Piece นะครับก็มีปล่อยออกมาให้เราได้เห็นนะครับว่ากลุ่มหมวกฟางเนี่ยจะได้ปะทะกับพลเรือเอกจริงๆนะครับแต่ว่าจะเป็นการต่อสู้กันถึงขั้นเอาเป็นเอาตายเลยหรือเปล่าต่อสู้กันให้รู้แพ้รู้ชนะกันเลยหรือเปล่าก็ยังไม่รู้นะครับว่าถึงขั้นนั้นหรือเปล่าแต่ที่แน่ๆเดี๋ยวได้มีการปะทะกันแน่นอนครับไม่ว่าจะเป็นคู่ต่อสู้ระหว่างลูฟี่ปะทะกับพลเรือเอกคนใหม่ซาคาซึกิครับซันจิปะทะกับคิซารุครับแล้วก็แน่นอนครับว่าโซโลผู้ใช้ดาบครับจะต้องปะทะกับอิโชหรือว่าคุณลุงฟูจิโทระครับก็เป็นผู้ใช้ดาบเหมือนกันนะครับแต่ว่าที่ยังเป็นปริศนาอยู่เลยนั่นก็คือพลเรือเอกเรียวคุเกียวครับอีกหนึ่งพลเรือเอกคนใหม่แห่งกองทัพเรือนะครับก็ยังไม่รู้นะครับว่าจะปรากฏตัวตอนไหนหน้าตาเป็นยังไงแล้วก็ปรากฏตัวขึ้นมาเนี่ยจะสู้กับใครในกลุ่มหมวกฟางนะจากที่ผมเดานะครับแล้วก็ลองคิดดูเล่นๆเนี่ยฝีมือที่ลองมาจากสามคนนี้แล้วก็พอที่จะพึ่งพาอาศัยในการต่อสู้ได้ก็คงจะเป็นแฟรงกี้นี่แหละครับและคลิปนี้ครับผมก็จะลองมาพูดคุยกันเล่นๆนะครับลองมาวิเคราะห์ลองมาเดากันเล่นๆลองมามโนกันเล่นๆนะครับว่าถ้ากลุ่มหมวกฟางปะทะกับพลเรือเอกครับความสามารถในการต่อสู้ของแต่ละคนนะครับถ้าต่อสู้กันแล้วจะเป็นยังไงใครได้เปรียบเสียเปรียบนะครับเดี๋ยวลองมาเดาดูกันเล่นๆเลยดีกว่าครับคู่แรกจะขอกล่าวถึงเรียวคุกเกียวนะครับที่ผมเดาว่านะครับหรือมโนว่าอาจจะได้มาต่อสู้กับแฟรงกี้ละมั้งนะ <laughs> เพราะว่าเป็นความคิดเห็นส่วนตัวล้วนๆนะครับก็ไม่รู้ว่าจะเอาใครมาจับคู่แล้วจะเอาอุซปมาจับคู่กับระดับพลเรือเอกนี่ผมว่ามันจะโหดร้ายกับอุซปไปนิดนึงนะเอาเป็นแฟรงกี้แล้วกันนะครับไซบอร์กแฟรงกี้นะครับที่มีเลเซอร์ของคิซารุนะครับเป็นเลเซอร์ที่ไปจิกไอเดียมาจากดรเวก้าพังแล้วก็เทคโนโลยีต่างๆที่อยู่ในตัวแฟรงกี้ครับทำให้กลายเป็นไซบอร์กสุดโหดในตอนนี้นะครับผมก็เชื่อว่าน่าจะพอที่จะรับมือกับระดับพลเรือเอกได้อยู่นะครับเริ่มต้นด้วยการวิเคราะห์พลังของแฟรงกี้ก่อนนะครับปัจจุบันนี้ครับแฟรงกี้ก็เป็นไซบอร์กสุดโหดแล้วนะครับแล้วก็มีการรวมร่างของหุ่นยนต์สุดแข็งแกร่งก็ทำให้ได้โชกุนแฟรงกี้ขึ้นมาครับและความแข็งแกร่งของโชกุนแฟรงกี้เนี่ยก็ถือว่าใช้ได้นะฮะพลังป้องกันอะไรค่อนข้างสูงเลยทีเดียวครับไม่ใช่ว่าใครจะมาทำอะไรให้เป็นรอยขีดข่วนกันได้ง่ายๆนะฮะแต่สำหรับเรื่องโชกุนแฟรงกี้เนี่ยผมขอมองข้ามไปนะครับเพราะถ้าเกิดว่าในเรื่องของการต่อสู้จริงๆเนี่ยผมมองว่าแฟรงกี้ใช้ตัวของเขาเองต่อสู้เนี่ยมันน่าจะดึงพลังแล้วก็ดึงศักยภาพในการต่อสู้ของแฟรงกี้เอามาใช้ได้อย่างเต็มที่มากกว่าการที่แฟรงกี้นั้นจะไปนั่งบังคับหุ่นยนต์นะครับและอีกอย่างหนึ่งที่ผมชอบมากๆเลยในตัวแฟรงกี้นั่นก็คือเลเซอร์หรือว่าลำแสง beam ของเขาเนี่ยครับ ซึ่งเป็นลำแสงที่มีพลังอานุภาพใกล้เคียงกับการโจมตีของคิซารุเลยนะครับแต่ในการใช้ของแฟรงกี้นี่ก็คงจะต้องมีขีดจำกัดกันนิดนึงนะเพราะว่าแฟรงกี้นั้นเป็นไซบอร์กนะครับพอใช้ไปใช้พลังงานไปเยอะเนี่ยเชื้อเพลิงของเขาก็ต้องลดลงไปด้วยนะฮะแต่ในทางกลับกันคิซารุมันเป็นผู้มีพลังของแสงอยู่แล้วเนี่ยก็สามารถใช้พลังได้แบบเต็มเหนี่ยวไม่มีขีดจำกัดอยู่แล้วนะครับแต่ถึงอย่างนั้นก็ตามทีครับในความคิดของผมครับพลังโจมตีของแฟรงกี้ในการใช้เลเซอร์นะครับที่มีพลังการโจมตีแบบว่าคล้ายๆกับคิซารุเลยเนี่ยสามารถทำร้ายสามารถโจมตีสามารถสร้างความเสียหายให้กับคู่ต่อสู้อย่างพลเรือเอกได้แน่นอนนะถึงแม้ว่าปัจจุบันนี้ตัวแฟรงกี้เองจะยังไม่มีฮาคิเกราะก็ตามทีนะครับซึ่งอาจจะมองว่าเอ๊ะไม่มีฮาคิเกราะแล้วจะไปต่อสู้กับระดับพลเรือเอกได้ยังไงไม่มีฮาคิเกราะก็จริงแต่ก็ยังมีเลเซอร์ครับที่มีพลังทำลายล้างสูงมากๆครับถึงแม้ว่าคู่ต่อสู้จะเป็นระดับพลเรือเอกแต่ถ้าโดนเลเซอร์แบบนี้เข้าไปเต็มๆนี่ก็มีร้องเหมือนกันนะฮะมาถึงทางด้านเรียวคุกเกียวบ้างครับเรียวคุกเกียวครับปัจจุบันนี้ข้อมูลของเขาเนี่ยเป็นปริศนาทุกอย่างครับไม่รู้เลยครับว่าเป็นใครมาจากไหนเก่งแค่ไหนครับรวมถึงความสามารถของเขาจะกินผลปีศาจอะไรเข้าไปสายโลเกียหรือเปล่าสายพารามิเซียหรือเปล่าสายโซออนหรือเปล่านะครับและสรุปแล้วกินผลปีศาจเข้าไปหรือเปล่าไม่รู้หรือว่าจะเป็นแบบว่าคนเก่งแบบเพลียวๆเลยเก่งแบบไม่ต้องพึ่งผลปีศาจอะไรเลยหรือเปล่านะครับแต่ที่แน่ๆเลยเรื่องความเก่งกาจเรื่องความโหดสัตว์รัสเซียของเขาเนี่ยครับถูกยืนยันโดยโดฟลามิงโกเลยนะครับว่าไอเรียคุกเกียวเนี่ยมีความเก่งกาจราวกับสัตว์ประหลาดนะครับคิดดูสิครับว่าปีศาจอย่างโดฟลามิงโกเนี่ยมันยกย่องคนอื่นว่าเป็นสัตว์ประหลาดนะครับความโหดที่ต้องทวีคูณกว่าโดฟลามิงโกไปหลายเท่าเลยนะฮะเรื่องพลังเนี่ยผมไม่รู้หรอกครับว่ามันมีพลังอะไรกันแน่นะครับแต่ตอนนี้เนี่ยผมเดาไว้ก่อนนะครับว่าอาจจะไม่ใช่ผลปีศาจสายโลเกียนะครับถ้าเกิดว่าเรียวคุกเกียวนั้นกินผลปีศาจเข้าไปนะครับ ไม่มีหลักฐานใดๆมารองรับนะครับไม่มีทฤษฎีใดๆมารองรับนะครับเดาล้วนๆนะคือผมเองเนี่ยเดาว่าไอเรียวคุกเกียวเนี่ยคงไม่ได้เป็นผู้มีความสามารถของสายโลเกียหรอกนะครับเพราะว่า พลเรือเอกคนใหม่ที่ปรากฏตัวออกมาฟูจิโทระเนี่ยเป็นสายพารามิเซียนะครับไอเรียวคุกเกียวเนี่ยก็คงจะเป็นสายพารามิเซียเหมือนกันนะครับอาจารย์โอดาเขาคงจะไม่เล่นมุกเดิมๆหรอกครับว่าไอเหล่าพลเอกจะต้องเก่งๆเว่อร์ๆแล้วก็เป็นสายโลเกียกันทั้งหมดนะครับมันจะดูน่าเบื่อไปนิดนึงนะเปลี่ยนเปลี่ยนมุกบ้างนะครับก็เป็นไปได้นะครับว่าถ้าเรียวคุกเกียวนะครับมีพลังพิเศษก็อาจจะไม่ใช่เป็นพลังพิเศษของสายโลเกียนะครับอาจจะเป็นพวกสายพารามิเซียหรือว่าสายโซออนมากกว่าครับแล้วถ้าเกิดว่าเป็นสายพารามิเซียหรือสายโซออนนะครับแน่นอนครับว่าพลังทั้งสองรูปแบบนี้ครับแฟรงกี้นั้นสามารถรับมือได้อยู่แล้วนะฮะสำหรับคู่แรกนะครับที่ผมวิเคราะห์ออกมานะครับถ้าเกิดว่าเป็นอย่างที่ผมคิดจริงๆนะครับว่าเรียวคุกเกียวเนี่ยไม่ได้เป็นผู้มีความสามารถพิเศษของสายโลเกียนะครับเป็นสายพารามิเซียหรือสายโซออนอะไรพวกนี้ครับผมว่าแฟรงกี้จะได้เปรียบด้วยซ้ำไปนะครับเพราะว่าเป็นไซบอร์กนะฮะแล้วก็มีพลังโจมตีทำลายล้างสูงด้วยนะอย่างเลเซอร์ของแฟรงกี้หรือแม้จะเป็นท่าโจมตีสุดรุนแรงอย่างเป็นการยิงปืนใหญ่อัดอากาศของแฟรงกี้ก็ถือว่าเป็นท่าโจมตีที่รุนแรงใช้ได้อยู่นะครับผมว่ามันก็เพียงพอที่แฟรงกี้นั้นจะใช้รับมือกับพลเรือเอกเรียวคุกเกียวได้นะครับถ้าเกิดว่าเรียวคุกเกียวนั้นไม่ได้เป็นผู้มีความสามารถของสายโลเกียนะครับย้ำอีกทีนะ ต้องย้ำกันนิดหนึ่งนะถ้าเกิดว่ามันเป็นสายโลเกียขึ้นมานี่คือจบเลยนะเพราะถ้าเกิดว่าไม่มีฮาคิเนี่ย ตีมันไม่เข้านะฮะ แล้วก็ขอตอบแบบโลกสวยนะครับว่าถ้าเกิดว่าแฟรงกี้นั้นเจอกับเรียวคุเกียวนะครับผมเข้าข้างพระเอกแน่นอนนะครับว่าแฟรงกี้นั้นจะต้องชนะเรียวคุเกียวนะ ไม่มีเหตุผลแล้วก็ไม่มีหลักฐานใดๆมารองรับอีกเช่นกันนะครับตอบเอาใจฝ่ายพระเอกอย่างเดียวฮะคู่ต่อมาครับซันจิปะทะกับพลเรือเอกคิซารุครับสองคนผู้เก่งกาจเรื่องการเตะครับ วิเคราะห์พลังของซันจิก่อนเลยนะครับซันจินั้นเป็นคนที่เก่งด้วยตัวเองนะครับแล้วก็เก่งกาจเรื่องการเตะมากๆครับแล้วก็ไม่ได้กินผลปีศาจใดๆเข้าไปด้วยนะครับผู้ที่สอนวิชาให้กับเขาคนแรกก็คือเซฟขาแดงครับต่อมาก็ไปฝึกวิชาที่เกาะกับเทยครับพลังเพิ่มพูนจากเดิมขึ้นมาหลายเท่าเลยทีเดียวนะครับสำหรับซันจิครับจุดเด่นของซันจิครับแน่นอนครับว่าเป็นเรื่องของขาของเขานั่นเองครับมีพลังเตะมีท่าเตะที่โหดมากๆครับแล้วก็น่าจะถือได้ว่าซันจิเป็นคนที่เตะเก่งเป็นอันดับต้นๆของวันพีซเลยก็ว่าได้ครับการที่เขาเตะเก่งขนาดนี้ครับมีวิชาเรื่องการเตะขนาดนี้ครับทำให้ตัวเขาเองเนี่ยสามารถพัฒนาฝีเท้าของตัวเขาเองนะครับสามารถลอยบนกลางอากาศได้พุ่งไปบนกลางอากาศได้เหาะเหินเดินอากาศได้ครับหรือแม้แต่การว่ายน้ำครับการว่ายน้ำของซันจิเนี่ยเร็วไม่แพ้นางเงือกเลยทีเดียวครับท่าเตะอันรุนแรงของซันจิครับปัจจุบันนี้เวลาที่ซันจิจะเตะคู่ต่อสู้ครับเท้าของเขาเนี่ยจะเปล่งแสงเป็นไฟลุกไหม้ที่บริเวณเท้านะบริเวณขาของเขาเนี่ยครับแล้วก็จะเตะคู่ต่อสู้ได้อย่างรุนแรงครับและตัวซันจิเองเนี่ยก็ยังสามารถใช้ได้ทั้งฮาคิเกราะรวมถึงสามารถใช้ฮาคิสังเกตได้อีกด้วยนะฮะถ้าเกิดว่าซันจิใช้ฮาคิเกราะของตัวเองนี่ครับเคลือบไปที่ขาของตัวเองรวมกับท่าโจมตีของซันจิที่ทำให้ขาตัวเองนั้นลุกไหม้เป็นไฟแล้วก็โจมตีใส่คิซารุนะครับผมว่าโดนแน่นอนครับพลังโจมตีขนาดนั้นนะครับต่อให้เป็นฮาคิเกราะของคิซารุนะครับก็คงจะต้านทานพลังเตะของซันจิในลักษณะนี้ไม่ไหวนะฮะ เพราะฉะนั้นครับมาถึงขั้นนี้แล้วครับถึงแม้ว่าจะเป็นสายโลเกียของคิซารุเดี๋ยวก็ไม่ใช่ว่าจะได้เปรียบอะไรซันจิมากมายฮะแต่หลังจากสองปีให้หลังครับดูเหมือนว่าตัวซันจิเองเนี่ยจะยังไม่ได้โชว์ฝีไม้ลายมือแบบเด็ดๆให้เราได้เห็นสักเท่าไหร่นะครับมีแต่คู่กัดของเขาอย่างโซโลนะครับที่โชว์ของดีออกมาให้เราได้เห็นแล้วนะครับโดยการจัดการกับพีก้าผู้บริหารสูงสุดของดองกี้โฮเต้แฟมิลี่ไปได้แล้วหนึ่งคนนะครับส่วนตัวซันจิเนี่ยยังไม่ได้จัดการใครที่เป็นตัวเป้งๆได้เลยนะฮะคือผมกำลังจะบอกว่าซันจิยังไม่ได้โชว์ไม้เด็ดให้เราได้ดูนะครับยังไม่ได้ต่อสู้แบบเต็มกำลังเต็มตัวซันจิให้เราได้ดูนะฮะแต่จากพลังที่ซันจิเคยโชว์ให้เราได้เห็นมาเนี่ยครับผมมั่นใจว่าพลังระดับนี้ของซันจิเนี่ยสามารถโจมตีคิซารุได้นะครับสามารถสร้างความเสียหายกับคิซารุได้แต่ยังไม่พอที่จะเป็นท่าไม้ตายที่จะสามารถล้มคิซารุได้นะครับแต่สุดท้ายแล้วครับผมก็เชื่อว่าถ้ามาเจอกันมาปะทะกันจริงๆระหว่างคิซารุกับซันจินะครับมาต่อสู้กันจริงๆเนี่ยซันจิก็คงจะต้องมีไม้เด็ดมีท่าหนักๆมีท่าไม้ตายท่า ulti นะฮะเอามาใช้เป็นหมัดน็อกคู่ต่อสู้อย่างตัวคิซารุได้อยู่แล้วนะฮะอันนี้ก็เชียร์เข้าข้างพระเอกอีกเช่นกันนะครับตอบไปแบบหล่อๆตอบแบบลำเอียงเลยนะครับว่าถ้าสู้กันซันจิก็คงจะชนะได้ไม่ด้วยวิธีใดก็วิธีหนึ่งนะ คู่ต่อมาครับก็จะเป็นการประลองของนักดาบทั้งสองคนครับพลเรือเอกฟูจิโทระกับโลโลโนอาโซโลครับอดีตนักล่าโจรสลัดนะอดีตเคยเป็นนักล่าโจรสลัดแต่ปัจจุบันนี้กลายมาเป็นโจรสลัดซะเองนะครับขอพูดถึงฟูจิโทระก่อนนะครับฟูจิโทระนี่คือค่อนข้างจะโกงนิดนึงนะครับเพราะว่านอกจากจะเป็นวิชาดาบแล้วเนี่ยตัวมันเองยังมีความสามารถพิเศษอีกนะครับสามารถเรียกอุกกาบาตลงมาได้ทั้งลูกครับแล้วก็มีพลังในลักษณะที่สามารถควบคุมแรงดึงดูดหรือว่าควบคุมแรงโน้มถ่วงได้อะไรประมาณนั้นนะฮะโดยภาพรวมแล้วเนี่ยค่อนข้างที่จะได้เปรียบโซโลอยู่เหมือนกันนะครับขนาดซาโบผู้ที่ถูกเรียกว่าเป็น number two ของคณะปฏิวัติเนี่ยครับในตอนที่ต่อสู้กับฟูจิโทระนี่คือยังมีอาการหอบแหกให้เราได้เห็นเลยนะฮะและเรื่องฝีมือดาบของฟูจิโทระก็ต้องบอกเลยครับว่าไม่ธรรมดาครับถือว่าฝีมือดาบของฟูจิโทระเนี่ยน่าจะเป็นระดับ top top ของวันพีซด้วยเหมือนกันครับเพราะในตอนที่ฟูจิโทระนั้นต่อสู้กับลูฟี่ครับลูฟี่ก็ใส่หมัดรัวหมัดใส่ฟูจิโทระใหญ่เลยนะครับแต่ฟูจิโทระนั้นก็สามารถใช้ดาบของตัวเองได้ครับปัดป้องการโจมตีของลูฟี่ได้แบบชิวๆนะครับแล้วก็ยังมีการใช้ดาบของตัวเองนะครับไล่ฟันลูฟี่อย่างคล่องแคล่วอีกด้วยนะครับทั้งๆที่ตัวมันเองนี่ตาบอดนะครับแสดงว่าฮาคิสังเกตของฟูจิโทระนี่ก็เจ๋งใช้ได้เลยนะครับมีทั้งฮาคิสังเกตครับมีทั้งฮาคิกรอกครับฝีมือดาบก็ยอดเยี่ยมพลังพิเศษก็มีนะครับเป็นคู่ต่อสู้ที่น่าจะตึงมือโซโลเอามากๆตัวหนึ่งเลยนะฮะส่วนทางด้านโซโลครับหลังจากที่เข้าสู่โลกใหม่ครับคู่ต่อสู้ของเขาที่เจอไปแล้วนะครับก็อย่างเฮียวโซครับนักดาบที่แข็งแกร่งที่สุดในเกาะเงือกครับเขาบอกว่าตัวเฮียวโซเนี่ยเป็นนักดาบมือหนึ่งเลยนะของเกาะเงือกแต่พอมาอยู่ต่อหน้าโซโลนี่คือเหมือนเด็กน้อยหอยสังครับสู้โซโลไม่ได้เลยนะครับแล้วก็ถูกโซโลเนี่ยจัดการไปอย่างง่ายดายครับแล้วก็คู่ต่อสู้อีกคนนึงครับจริงๆแล้วเนี่ยคนคนนี้ก็ถือว่าเก่งมากๆครับนั่นก็คือพีก้าครับและตัวพีก้าเนี่ยมีความสามารถพิเศษครับสามารถเอาตัวเองเนี่ยไปผสมผสานกับหินได้ครับแล้วก็กลายเป็นมนุษย์หินแบบตัวใหญ่ยักษ์เลยครับต่อสู้กับโซโลครับในการต่อสู้ระหว่างโซโลกับพีก้านี่คือต่อสู้กันนานด้วยเหมือนกันนะครับแต่ว่าเอาเข้าจริงๆแล้วเนี่ยถ้าสังเกตดีๆนะครับพีก้ากับโซโลต่อสู้กันเนี่ยพีก้าฝีมือที่คือไม่ได้เทียบเคียงอะไรโซโลได้เลยนะครับแถมในการต่อสู้ระหว่างสองคนนี้ครับพีก้าก็มีการที่จะหลบเลี่ยงหรือว่าหลบหนีที่จะต้องมาต่อสู้เผชิญหน้าซึ่งซึ่งหน้ากับโซโลด้วยเหมือนกันครับโดยที่พีก้าเนี่ยเอาตัวมันเองนะครับแทรกเข้าไปในหินนะครับแต่สุดท้ายแล้วก็โดนโซโลจัดการนะครับในการต่อสู้ระหว่างโซโลกับพีก้าเนี่ยโซโลก็แทบจะไม่ได้เอาจริงให้เราได้เห็นด้วยเหมือนกันครับ นั่นแสดงว่าหลังจากสองปีมานี้ครับโซโลนี่ฝีมือพัฒนาไปแบบไกลโพ้นและไกลลิบลับครับผมไม่ใช่ว่าคู่ต่อสู้ธรรมดาทั่วไปนี่จะมาจัดการโซโลได้ง่ายๆนะฮะและในการต่อสู้ที่โซโลจะต้องไปเผชิญหน้ากับฟูจิโทระครับผมว่าเรื่องเชิงดาบเนี่ยผมว่าโซโลเนี่ยคือไม่แพ้ฟูจิโทระอยู่แล้วเนี่ยเผลอๆเรื่องเชิงดาบนะโซโลเหนือกว่าฟูจิโทระอยู่แล้วนะครับแต่ในภาพรวมเนี่ยที่ว่าฟูจิโทระนั้นยังมีความได้เปรียบโซโลผมมองว่ามันได้เปรียบเรื่องที่ว่าฟูจิโทระนั้นมีพลังพิเศษอยู่ด้วยนั่นเองครับซึ่งตรงนี้เนี่ยอาจจะดูเหนือกว่าโซโลนิดหน่อยนะครับแต่ถ้าเกิดว่าโซโลเข้าต่อสู้ประชิดตัวตลอดนะครับไล่ฟันไล่บี้ฟูจิโทระได้เนี่ยฟูจิโทระก็อาจจะไม่มีช่วงจังหวะเวลาที่จะใช้ความสามารถพิเศษก็เป็นได้นะก็เช่นเคยครับผมเชียร์พระเอกแบบงงๆเหมือนเดิมนะครับ ว่าถ้าต่อสู้กันจริงๆเนี่ยผมก็เชื่อว่าโซโลก็คงหาทางชนะได้อยู่ดีนะฮะด้วย skill ของเพื่อนพระเอกนั่นเองฮะแล้วก็มาถึงคู่สุดท้ายครับถือว่าเป็นคู่เอกในการต่อสู้ครั้งนี้เลยก็ว่าได้ครับถ้าเกิดว่ามีการต่อสู้ขึ้นมาครับลูฟี่หมวกฟางเผชิญหน้าต่อสู้กับ ซาคาซึกินะครับคู่นี้คือเป็นโจทย์กันมาครับมีแค้นฝังหุ่นกันมาครับเพราะว่าไอตัวซาคาซึกิเนี่ยในตอนสงครามมารินฟอร์ดครับความคิดมันน่าโมโหมากครับต้องการจะฆ่าเอสแล้วก็ต้องการจะฆ่าลูฟี่ครับกะว่าต้องการจะฆ่าล้างเผ่าพันธุ์ตระกูลดีอะไรประมาณนั้นเลยนะฮะแต่สุดท้ายแล้วเนี่ยก็ฆ่าได้แต่เพียงเอสคนเดียวครับไม่สามารถฆ่าลูฟี่ได้นะครับเพราะว่าลูฟี่นี่มีคนมากมายหลายคนนะครับคอยปกป้องลูฟี่อยู่นะครับส่วนทางด้านลูฟี่เองครับก็แน่นอนครับว่าเจ็บใจแบบสุดๆนะครับในการที่ซาคาซึกิเนี่ยมาฆ่าเอสให้ตายไปต่อหน้าต่อตาครับเรียกได้ว่าการที่ลูฟี่เห็นเอสตายไปต่อหน้าต่อตาเนี่ยถึงกับสติหลุดเลยนะฮะพลังความสามารถพิเศษของสองคนนี้ครับนั่นก็คือแมกมาครับสำหรับซาคาซึกิส่วนลูฟี่ก็เป็นผลปีศาจยางยืดนะครับเรื่องพลังของผลปีศาจนี่ซาคาซึกิก็ได้เปรียบกันเห็นแล้วนะครับเพราะว่าพลังการทำลายล้างของแมกมานี่เหนือกว่ายางยืดแน่นอนครับแต่ยางยืดของลูฟี่เนี่ยจะได้ลักษณะของการที่สารพัดประโยชน์นะใช้งานได้หลากหลายอย่างนะตั้งแต่ร่างธรรมดาไปจนถึงเกียร์สี่นะครับการที่ลูฟี่จะต้องเผชิญหน้าแล้วก็ต่อสู้กับซาคาซึกินะครับสิ่งที่จำเป็นมากๆก็คือฮาคิเกราะสุดแข็งแกร่งครับการที่ลูฟี่ใช้เกียร์สี่บวกกับฮาคิเกราะเนี่ยครับก็เคยเล่นงานโดฟามิงโกจนอยู่หมัดมาได้แล้วนะฮะจากที่ผมวิเคราะห์หรือจะเรียกว่ามโนก็ได้นะครับความสามารถของฮาคิเกราะของลูฟี่ในตอนนี้เนี่ยผมเชื่อว่าเพียงพอที่จะสร้างความเสียหายแล้วก็เพียงพอที่จะโจมตีคู่ต่อสู้อย่างพลเรือเอกได้แล้วนะครับส่วนทางด้านซาคาซึกิครับคือภาพมันติดตาติดใจมากครับกับความโหดสัตว์รัสเซียแล้วก็พลังทำลายล้างสุดโหดที่ซาคาซึกิมันเคยโชว์ให้เห็นในภาคสงครามมารินฟอร์ดครับหมัดลาวาปะทุของซาคาซึกินี่ <laughs> มันโหดจริงๆนะโอ้โหมันคือมันเล่นซะแบบเรือพังยับเยินน่านน้ำแบบโอ้โหโดนลาวาของตัวซาคาซึกิเข้าไปนี่แบบเละตุ้มเป๊ะหมดนะพลังมันโหดมากครับพลังโจมตีว่าโหดแล้วครับแล้วพลังความอึดของซาคาซึกิไอเรื่องทนมือทนเท้าไอตัวนี้นี่ก็ไม่เป็นรองใครเหมือนกันครับเพราะในการต่อสู้กับหนวดขาวนี่โดนหนวดขาวทุบไปหลายทีเหมือนกันนะครับโดนหนวดขาวทุบเอาทุบเอานะครับแถมเป็นพลังพิเศษของหนวดขาวนะที่ใช้โจมตีซาคาซึกิเข้าไปเนี่ยโดนไปหลายดอกเหมือนกันครับมันยังไม่ตายครับความอึดนี่โหไม่รู้จะหาอะไรมาบรรยายได้นะโดนหนวดขาวเล่นงานไปซะขนาดนั้นนะครับยังรอดมาได้ฮะและในการต่อสู้ที่ลูฟี่จะต้องมาเผชิญหน้ากับซาคาซึกิครับถ้าเกิดลูฟี่จะชนะซาคาซึกิได้เนี่ยผมว่าแค่เกียร์สี่เนี่ยคงไม่พอแล้วนะครับคงต้องมีพลังที่ level up มากกว่าการใช้แค่เลเวลสี่นะครับไม่งั้นเนี่ยผมมองไม่ออกจริงครับว่า จะไปสู้กับตัวที่มีพลังโจมตีสุดโหดอย่างซาคาซึกิแถมทนมือทนเท้าอย่างซาคาซึกิได้ยังไงฮะลูฟี่ต้องมีท่าโจมตีที่โหดแล้วก็หนักหน่วงมากกว่าเกียร์สี่นะฮะถ้าเกิดว่าคิดที่จะเอาชนะซาคาซึกิฮะนั่นแหละครับถึงแม้ว่าสถานการณ์ปัจจุบันนี้ครับผมจะมองว่าตัวซาคาซึกินั้นมีความได้เปรียบลูฟี่แบบเยอะแยะมากมายก็ตามทีครับทั้งเรื่องพลังการโจมตีนะทั้งเรื่องพลังความอึดของตัวซาคาซึกิเนี่ยฮะแต่ผมเชื่อว่าถ้ามาต่อสู้กันจริงเนี่ยด้วย skill พระเอกของลูฟี่นะครับก็คงจะชนะซาคาซึกิไปได้ในท้ายที่สุดนะฮะ ก็เหมือนเดิมครับผมก็ไม่ได้มีอะไรมากครับไม่ได้คิดอะไรเยอะแยะนะครับก็ เชียร์ฝ่ายพระเอกเช่นเคยนะฮะสำหรับคลิปนี้ครับก็เป็นการวิเคราะห์เล่นๆการเดาเล่นๆการมโนเล่นๆของผมนะครับว่าถ้าเกิดกลุ่มหมวกฟางต้องมาปะทะกับพลเรือเอกนะครับมันจะเป็นอะไรยังไงนะผมก็นั่งมโนเล่นๆนั่งเดาเล่นๆนะครับแล้วก็มาทำเป็นคลิปเล่าสู่กันฟังนะครับหวังว่าเพื่อนๆเนี่ยจะได้รับชมอย่างสนุกสนานนะครับไม่ต้องไปคิดอะไรมากนะเพราะว่ามันเป็นการมโนนะ <laughs> ส่วนใหญ่จะคิดเองเออเองนะครับนั่งมโนเล่นๆนะครับไม่ได้มีหลักฐานไม่ได้มีทฤษฎีอะไรมารองรับนะครับถ้าเกิดว่าผิดพลาดประการใดยังไงก็ต้องขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะครับถ้าเกิดว่าผิดพลาดแล้วพูดอะไรไปทำให้ใครไม่พอใจนะครับผมก็ขอชี้แจงอย่างนี้ครับว่าไม่ต้องไปคิดมากอะไรกับคลิปนี้ครับไม่ต้องมาซีเรียสอะไรกับคลิปนี้นะครับเพราะว่าผมบอกแล้วนะครับว่าเดาเล่นๆมโนเล่นๆนะครับเป็นการวิเคราะห์เล่นๆนะครับผมมาดูสติกเกอร์ไลน์น้องแก้มป่องจอมป่วนครับผม พูดทุกคลิปนะครับไม่น่าเชื่อนะครับว่ายังมีบางคนไม่ซื้อนะผมพูดขนาดนี้แล้วนะฮะอย่าให้ต้องพูดเยอะนะครับอย่าให้ต้องพูดมากครับใครยังไม่มีซื้อได้แล้วนะครับโอเคครับไปที่ช่วงต่อไปกันต่อเลยครับถามดีๆตอบคุณกวนนะครับคอมเมนต์ต่อมาครับบอกว่าผมเชียร์ผีท่านประยุทธ์ก็เช่นกันห้าห้าห้าแฮชแท็กเด็กผีจงเจริญนะครับเด็กผีจงเจริญใช่ไหมครับท่านประยุทธ์เชียร์ผีแล้วแล้วบอกผมทำไมครับ เรื่องนี้ผมจำเป็นต้องรู้ใช่ไหมครับเนี่ย ก็ตั้งแต่ที่ท่านประยุทธ์เอ่อเข้ามาบริหารประเทศนะครับประเทศไทยแล้วก็เจริญเจริญขึ้นทุกวันนะก็สมคำที่เขาว่าครับผมเด็กผีจงเจริญนะประเทศไทยก็เช่นกันนะ พี่ครับผลปีศาจของไคโดมันฟื้นคืนชีพได้เหรอครับไคโดมันถึงคิดฆ่าตัวตายตอบด้วยเด้อ ไคโดเหรอครับคือไม่รู้นะว่าความสามารถมันคืออะไรแล้วมันจะฟื้นคืนชีพได้หรือเปล่าอ่ะแต่ว่าไอตัวไคโดเนี่ยมันมีงานอดิเรกในการฆ่าตัวตายนะครับฆ่าตัวตายเป็นว่าเล่นเลยนะครับแต่ว่าฆ่าตัวตายไม่สำเร็จสักทีครับคือเป็นคนที่อยากจะตายแต่ตายไม่สำเร็จนะฮะแค่นั้นแหละครับที่เรารู้ครับส่วนเรื่องที่ว่าไคโดฟื้นคืนชีพได้ไหมคงไม่ได้มั้งครับเพราะว่าไม่เห็นจะมีข้อมูลออกมาเลยครับว่าไคโดมันตายไปแล้วแล้วฟื้นขึ้นมาครับข้อมูลเนี่ยมันออกมาแค่ว่าไคโดฆ่าตัวตายเล่นเป็นประจำแต่ว่าฆ่าตัวตายไม่สำเร็จนะฮะ แค่นี้แหละครับที่ผมสามารถบอกน้องได้นะครับทำไมพี่พูดเยิ้มจังครับเติมมารอกครับนะรอกครับ <laughs> แล้วก็มีเม้นต์สองอันเลยนะครับบอกว่าทำไมพี่พูดเยิ้มดีจังผมชอบนะ แล้วจะให้ผมไปต่อยังไงวะเนี่ยคือผมพูดเยิ้มแล้วอะไรของเขาวะ <laughs> เยิ้มไม่เยิ้มแล้วยังไงแล้วทำไมถึงคิดว่าผมเยิ้มแล้วอะไรคือเติมครับผมโอ้นะคอมเมนต์นี้ โมโมโนสุเกะใช่สายโซออนเหรอครับอ่าก็น่าจะเป็นสายโซออนนะครับเพราะว่าไปกินผลปีศาจในพังฮาซาร์นะครับและเราก็รู้อยู่แล้วนะครับว่าซีซ่านั้นผลิตผลปีศาจเทียมให้กับโดฟลามิงโกครับแล้วโดฟลามิงโกก็เอาไปขายให้กับไคโดนะครับไอผลที่โมโมโนสุเกะกินเข้าไปเนี่ยก็น่าจะเป็นผลปีศาจเทียมเหมือนกันครับพอกินเข้าไปก็กลายเป็นมังกรที่ค่อนข้างจะเหมือนไส้เดือนนิดนึง <laughs> เป็นมังกรที่แบบทุเรศทุกกังมากครับไม่มีความน่าเกรงขามเลยนะ <laughs> สงสารโมโมโนสุเกะมากครับกินอะไรเข้าไปก็ไม่รู้นะพอกินเข้าไปแล้วก็กลายเป็นคนที่ว่ายน้ำไม่ได้ไปแล้วด้วยนะแต่ก็ไม่แน่นะครับในภายภาคหน้าเนี่ยพลังมังกรของโมโมโนสุเกะเนี่ยอาจจะแบบว่าเฟี้ยวฟ้าวอะไรขึ้นมาก็ได้นะครับเพราะว่าชื่อมันก็ใช้ได้อยู่นะครับเป็นพลังของมังกรนะถึงปัจจุบันนี้เนี่ยหน้าตาจะดูเหมือนไส้เดือนก็ตามทีนะแต่อาจจะโหดขึ้นมาในอนาคตก็ได้นะพี่ครับขอให้ สองแสน sub ไวๆนะครับอย่าให้ช่องปิดไปก่อน สองแสน sub นะห้าห้าห้าบวกนะครับ เอาอีกแล้ว สองแสน sub แล้วทำไมครับผมไม่ปิดช่องของผมแน่นอนนะ ผมจะทำของผมไปเรื่อยๆครับอยู่อยู่ให้รำคาญอีกนานครับผมบอกเลยครับไม่ว่าจะ สองแสน sub สามแสน sub สี่แสน sub นะครับรำคาญผมอีกนานครับผมไม่ไปไหนแน่นอนนะแล้วถ้าอยากให้ผมมี subscribe กันเยอะๆนะครับก็ต้องช่วยกันทำมาหากินนิดนึงครับดูเสร็จแล้วก็ช่วยแชร์ให้กับคนที่เป็นคอวันพีซด้วยกันได้ดูด้วยนะครับจะได้สนุกสนานไปพร้อมกันนะครับเราจะได้คุยกันแบบเมามันนะครับว่าเอ้ยวันนี้เนี่ยดู KOMNA Channel แล้วนะเออดูไอ้โปรดมันพูดใน YouTube เนี่ยใน KOMNA Channel เนี่ยมันพูดอะไรของมันก็ไม่รู้เนี่ยพูดแม่งไม่เคยรู้เรื่องสักคลิปแต่ก็ดูของมันทุกคลิปเนี่ยเออเพลินดีเหมือนกันนะเออจะได้มีเรื่องไว้คุยกันนะฮะ เพจพี่ชื่ออะไรครับเพจพี่อะครับก็เพจ Facebook ของ KOMNA Channel ก็ชื่อว่า KOMNA Channel เลยนะครับพิมพ์เป็นภาษาอังกฤษ KOMNA Channel นะครับแบบเดียวกับชื่อใน YouTube เลยไปพิมพ์ใน Facebook เนี่ยมันก็ขึ้นมาแล้วนะครับไอคอนอะไรเหมือนกันเลยนะฮะ ถ้าอยากติดตามข่าวสารหรือว่าจะอยากจะอัปเดตอะไรก็ลองเข้าไปกดไลค์ดูนะครับผมก็จะมีโพสต์เรื่อยๆอยู่แล้วนะฮะ พี่ครับโอโตฮิเมะคลอดชิลาโฮชิได้ไงแม่ตัวเล็กลูกตัวโคตรใหญ่เลยนะฮะอันนี้ก็เป็นที่สงสัยเหมือนกันนะครับว่าตัวโอโตฮิเมะนี่คือแบบตัวกระจิ๋วเดียวแบบผอมแห้งแรงน้อยเลยนะแต่ตัวชิลาโฮชินี่คือตัวใหญ่บักเอกฮะบักเอกเลยนะครับ <laughs> ไม่รู้ว่าแม่ลูกคู่นี้เขาคลอดกันออกมายังไงนะครับก็ไปถามอาจารย์โอดะเอานะผมไม่รู้เหมือนกันนะ นึกไม่ออกจริงครับว่าตัว โอโตฮิเมะคลอดออกมายังไงคนละไซส์กันจริงๆนะพี่โปรดมีแผนจะเล่นเกมวันพีชลง channel ไหมครับ เกมเหรอครับก่อนหน้านี้ก็เคยมีเล่นไปนิดนึงนะครับประมาณ สามสี่ คลิปนะครับในช่วงปีใหม่ครับเล่นเกม Ragnarok Battle Offline นะครับคือพอวันหยุดช่วงนั้นเนี่ยช่วงปีใหม่ที่มีวันหยุดเยอะๆครับผมก็เลยลองเล่นเกมดูนะฮะแต่ว่า มันก็ไม่ใช่ทางผมอยู่ดีครับผมก็เล่นเกมอะไรไม่ค่อยเก่งอยู่แล้วนะครับอย่างที่รู้ครับแล้วก็บอกให้รู้ประจำนะครับว่า <laughs> ที่ผมไม่ได้ cast เกมที่ผมไม่ได้เล่นเกมเนี่ยเป็นเพราะว่าอย่างหนึ่งเลยครับเล่นเกมกากนั่นเองฮะก็เลยไม่ได้ cast เกมให้ดูนะฮะถามว่ามีแผนจะเล่นเกมวันพีชลง channel ไหมคิดว่าคงไม่มีครับโอกาสน้อยมากๆโอกาสน้อยแบบสุดๆเลยครับ ผมมาสายวันพีชมาสายบรรยายวันพีชมาสายภาควันพีชนี่น่าจะดีกว่านะ <laughs> ยังไงก็ต้องขอโทษด้วยนะครับสำหรับคนที่อยากให้ผม cast เกมนะฮะไม่ใช่สายนี้จริงๆฮะพี่ๆจะมีผลปีศาจที่ทำให้คนอื่นที่โดนแล้วตายเลยจะมีปะครับนะโดนทีเดียวแล้วตายเลยอะผลปีศาจที่แบบโคตรโกงอะไรอย่างนั้นเนี่ยไม่น่ามีนะโดนทีเดียวแล้วถึงกับเดสมอลลี่เลยมันจะโหดเกินไปนิดนึงนะแต่ว่าถ้าผลปีศาจที่โดนทีเดียวแล้วก็รู้ผลแพ้ชนะเลยเนี่ยตอนนี้ผมนึกออกสองผลนะครับนั่นก็คือผลปีศาจของชูก้าครับถ้าเกิดว่าไปสัมผัสใครปุ๊บเนี่ยจะกลายเป็นของเล่นนะครับอันนั้นก็ถือว่าเพียงแค่ชูก้าสัมผัสตัวเนี่ยก็ชนะไปแบบเนียนๆเลยนะครับเงื่อนไขง่ายมากครับผมแล้วก็อีกอย่างหนึ่งครับก็คือผลปีศาจว่างเปล่าของเพโลนาครับไอตัววิญญาณที่ทำให้จิตใจกลวงโบอ่ะถ้าเกิดว่าทะลุผ่านตัวใครคนคนนั้นก็จะหมดสภาพในการต่อสู้ไปครับก็ทำให้รู้ผลแพ้ชนะได้เหมือนกันนะครับตอนนี้ก็นึกออกอยู่แค่สองผลปีศาจนี้นะครับที่ทำให้รู้ผลแพ้ชนะไปเลยนะฮะแต่สองผลปีศาจนี้เนี่ยมันไม่ได้สร้างความเสียหายทางกายภาพนะครับผมไม่ได้เป็นการโจมตีไม่ได้เป็นการเตะต่อยอะไรให้ถึงแก่ชีวิตนะฮะก็ประมาณนี้แหละครับผมไอ้ผลปีศาจที่ว่าโดนทีเดียวแล้วตายเนี่ยผมคิดว่าคงไม่มีครับเพราะว่าผลปีศาจประเภทนี้เนี่ยมันจะโคตรโกงแล้วคนที่ใช้เนี่ยมันก็จะเก่งโคตรเวอร์ไปนิดนึงนะฮะผมอิจฉาโมโมโนซูเกะมากเพราะได้ซุกโนมนมนามิด้วยผมอยากเป็นโมโมโนสุเกะนะ <laughs> นี่ก็มาสายหื่นอีกเช่นเคยนะครับคือมาหื่นแบบประเจิดประเจ้อเลยนะครับบอกว่าแหมอยากจะเป็นโมโมโนสุเกะเหลือเกินนะครับเพราะว่าไอตัวโมโมโนสุเกะเนี่ยแบบว่าแบบว่าได้ไปแบบซุกนมอะไรนามิอะไรอย่างนี้นะครับแหม หื่นเกินไปแล้วครับน้องครับเก็บอาการนิดนึงนะ <laughs> ไม่เอาแล้วนะครับคอมเมนต์นี้สิบแปดบวกเกินไปครับผมไปที่คอมเมนต์ต่อไปดีกว่า พี่คะเวอร์โก้ที่ถูกรอฟันตายยังคะอยากรู้นะครับเวอร์โก้นะครับก็คนที่อยู่ในเกาะพังฮาซาตอนนั้นเนี่ยทั้งเวอร์โก้แล้วก็ทั้งโมเน่เนี่ยไม่น่าจะรอดนะครับโมเน่นี่ก็ถูกซีซ่านั้นแทงหัวใจนะฮะ แทบไม่มีโอกาสรอดเลยนะครับโอกาสรอดนี่น้อยมากครับโดนแทงหัวใจขนาดนั้นนะส่วนตัวเวอร์โก้ก็ไม่น่ารอดเหมือนกันนะครับน่าจะเป็นโดนแรงระเบิดตายไปในที่สุดนะฮะ ผมว่าที่บิ๊กมัมมีผัวเยอะขนาดนั้นเป็นเพราะบิ๊กมัมมันเอาวิญญาณของคนอื่นมาใส่อีกคนหนึ่งทำให้คนคนนั้นกลายเป็นลูกน้องแล้วจะใช้อะไรก็ได้ตามต้องการมันเลยจับมาทำผัวครับฮ่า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 นะฮะ บิ๊กมัมเออยังไงวะจะตอบว่า ไอ้วิญญาณที่บิ๊กมัมเนี่ยสามารถเอาไปใส่กับสิ่งไม่มีชีวิตได้เนี่ยมันใส่ได้แค่นั้นนะคือไม่ว่าจะเป็นแบบต้นไม้กาน้ำชาหรืออะไรพวกนี้ครับใส่ได้กับของที่ไม่มีชีวิตพอใส่ไปแล้วของพวกนั้นจะมีชีวิตแล้วก็กลายเป็นลูกน้องบิ๊กมัมแต่ว่าดวงวิญญาณพวกนั้นเนี่ยไอ้ดวงวิญญาณเล็กๆเนี่ยบิ๊กมัมไม่สามารถเอาไปใส่กับคนคนอื่นได้นะครับอันนี้ก็คือเงื่อนไขในการใช้ความสามารถของบิ๊กมัมนะครับผมไม่สามารถเอาไปใส่กับคนอื่นได้นั่นเองครับต้องทำความเข้าใจใหม่นิดนึงนะแล้วก็สำหรับเรื่องสามีของบิ๊กมัมเนี่ย ผมว่าระดับบิ๊กมัมไม่ต้องไปทำอะไรที่มันยุ่งยากขนาดนั้นหรอกครับเพราะว่าดูจากความเอาแต่ใจตัวเองของบิ๊กมัมแล้วนะครับรูปทรงของบิ๊กมัมแล้วก็พละกำลังของบิ๊กมัมนะผมว่าบิ๊กมัมต้องใช้วิธีนี้แน่นอนครับใช้กำลังครับผมตื้อท้องแล้วก็ลากเข้าซอยเปี่ยวแล้วก็จัดการโซเดบาคอมกับผู้ชายทุกคนที่บิ๊กมัมนั้นต้องการเอามาเป็นสามีตัวเองนะครับคือข่มขืนเขานั่นเอง <laughs> ไอตัวบิ๊กมัมนี่คือน่าจะเป็นลักษณะในการข่มขืนผู้ชายซะมากกว่านะ เพราะว่าหน้าตาอย่างบิ๊กมัมนี่คือคงไม่มีใครไปจีบแน่นอนนะผมหน้าตาสภาพอย่างนี้นะฮะมีวิธีเดียวนะครับที่บิ๊กมัมเนี่ยจะมีสามีได้หลายๆคนเยอะแยะขนาดนี้ครับขืนใจผู้ชายคนอื่นนั่นเองฮะหรือสิ่งที่ประเทศไทยเรามักจะพูดว่ายัดเยียดความเป็นภรรยาให้กับคนอื่น <laughs> น่าจะเป็นลักษณะนั้นนะพอพูดมาถึงตรงนี้นะครับก็ต้องเน้นย้ำกันอีกนิดนึงนะครับว่าไอ้ที่ผมพูดไปเนี่ยคือพูดขำๆพูดตลกๆนะครับเด็กๆที่ดูดีห้ามเอาเป็นเยี่ยงอย่างนะครับ ห้ามไปโซเดมาคอมกันนะครับไม่เอาไม่ดีนะฮะโอเคครับผมก็จบแล้วนะครับกับช่วงถามดีๆตอบกวนๆนะครับ แล้วเมื่อกี้เนี่ยจะสังเกตว่าผมได้ใช้ background ของช่วงถามดีๆตอบกวนๆเนี่ยเป็นคิงคองนะฮะคิงคองสู้กับไดโนเสาร์นะฮะคือผมเพิ่งไปดูคิงคองมานั่นเองครับคิงคองภาคใหม่เลยนะฮะของปี สองพันสิบเจ็ด เนี่ยมันจะเป็นเป็นการรีเมคนะครับผมเป็นคิงคองเป็นแบบเป็นแบบเนื้อเรื่องใหม่อ่ะเออมันไม่ใช่เนื้อเรื่องเก่านะฮะเป็นคิงคองที่อยู่ใน เรียกว่าอะไรวะ แบบแผนที่ใหม่ครับเป็นเกาะลึกลับที่ไม่เคยมีใครค้นพบมาก่อนครับมันมากครับผมมันมากนะคือคิงคองดูกี่ภาคกี่ภาคก็มันนะ <laughs> รู้ทั้งรู้นะว่ามันรีเมคเนี่ยแต่ว่าเนื้อหามันไม่ได้ซ้ำกันไงคือมันก็มีตัวเอกเป็นคิงคองเหมือนเดิมนะครับเนื้อเรื่องก็จะแตกต่างกันไปนะครับผมก็ถือว่าสนุกดีนะครับก็เลยเอา background เนี่ยมาเป็นตอนท้ายในช่วงถามดีๆตอบกวนๆนะผมจะไม่ spoil เรื่องคิงคองนะแค่จะมาเล่าสู่กันฟังเฉยๆนะครับว่าเพิ่งไปดูมานะครับถ้าเกิดว่าใครยังไม่ได้ดูนะครับแล้วก็กำลังคิดจะไปดูเนี่ยผม confirm อีกเสียงหนึ่งนะครับว่ามันใช้ได้เลยนะสำหรับเรื่องคิงคองนะครับดูได้เลยครับผมคุ้มแน่นอนนะโอเคครับผมก่อนจากกันไปนะครับคนที่ยังไม่ได้ติดตามก็กดติดตามด้วยนะครับคนที่ติดตามแล้วก็กดสั่นระฆังด้วยนะครับเพราะว่าเวลาที่ผมลงคลิปใหม่เข้าไปมันจะได้มีการแจ้งเตือนนะครับเราจะได้ดูคลิปใหม่ได้อย่างทันท่วงทีครับและจะได้มีอะไรสนุกๆเนี่ยไปคุยกับเพื่อนๆนะครับผมแล้วเดี๋ยวพบกันใหม่ครั้งหน้าครับกับ KOMNA Channel ครับสวัสดีครับ